สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันรายการของเราจะอัพคลิปลง YouTube ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาประมาณบ่ายโมง ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันเข้ามาดูคลิปของเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ วันจันทร์ที่ 18 ธันวาคมรายการของเราขอหยุด1วันนะครับเมื่อวานนี้ยังมีบอลลีกของแต่ละประเทศลงเล่นกันมากมายกันเหมือนเดิมเมื่อวานนี้มีลีกที่น่าสนใจที่อยากจะพูดถึงมีอยู่3ลีกด้วยกันลีกแรกก็คงหนีไม่พ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวานนี้ทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์บุกไปชนะทีมเจ้าป่าฟอเรสต์2-0 ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 5 มีอยู่ 33 คะแนนเท่ากับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมในอันดับที่ 4 ที่มี 33 แต้มเท่ากันแต่ผลต่างประตูได้เสียน้อยกว่าและแข่งมากกว่า 1 นัดและที่สำคัญพวกเขาทำแต้มทิ้งห่างทีมอันดับที่ 6 ทีมปีศาจแดงไปแล้วถึง 6 คะแนนสร้างความกดดันให้กับพวกเขาก่อนเกมแดงเดือดในวันอาทิตย์นี้เราข้ามไปดูลีกกันโชเซเรียอิตาลีกันบ้างเมื่อวานนี้ทีมยูเวนตุสพลาดท่าบุกไปทำได้แค่เสมอกับทีมเจนัว1-1 ทำให้พวกเขายังอยู่ในอันดับที่ 2 มีแต้มตามหลังทีมอินเตอร์จากฝูง 1 คะแนนแต่ลงเล่นมากกว่าทีมอินเตอร์อยู่ 1 นัดซึ่งถ้าทีมอินเตอร์บุกไปชนะทีมลาซิโอในเกมกันโชคืนวันอาทิตย์นี้ได้ทีมอินเตอร์มิลานก็จะทำคะแนนฉีกหนีห่างทีมยูเวนตุสถึง 4 คะแนนเลยทีเดียวมาดูลีกเอิงเป็นลีกสุดท้ายกันบ้างเมื่อวานนี้ทีมลียองสามารถบุกไปชนะทีมโมนาโก1-0 เป็นชัยชนะ 2 นัดติดแล้วหลังจากที่ในฤดูกาลนี้ปลดผู้จัดการทีมไปแล้วถึง 2 คนตอนนี้พวกเขาทำอันดับแซงขึ้นไปเป็นทีมอันดับที่ 16 จากทั้งหมด 18 ทีมคงต้องมารอดูกันว่าทีมอันดับที่ 17 ลอริยงและทีมแกลมงฟุตทีมในอันดับที่ 18 ว่าในสุดสัปดาห์นี้พวกเขาจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนจะสามารถทำอันดับแซงทีมลียองได้หรือไม่ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆลีกอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า ข่าวแรกประจำวันนี้เราไปกันที่ทีมไบรตันกันก่อนฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานแบบ exclusive ว่าสโมสรไบรตันทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังมีการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับซามิโชชานักเตะมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติตูนิเซียชาวฝรั่งเศสอายุ 20 ปีของทีมนกนางนวลสัญญาฉบับใหม่นี้จะทำให้นักเตะอยู่กับทีมนกนางนวลจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2025 และมีออปชั่นสามารถขยายสัญญาเพิ่มได้อีก 1 ปีด้วยกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมซันเดอร์แลนด์ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรซันเดอร์แลนด์ทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสามารถบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวไมเคิลบีนผู้จัดการทีมชาวอังกฤษอายุ 43 ปีอดีตผู้จัดการทีมกลาสโกเรนเจอร์ให้เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่เรียบร้อยแล้วไม่มีการระบุถึงรายละเอียดในสัญญาคงต้องรอให้มีการประกาศอย่างเป็นทางการเสียก่อนซึ่งคาดกันว่าจะมีการออกแถลงการประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในอีก 1-2 วันนี้เขาจะเข้ามาทำหน้าที่แทนโทนี่โมเบรผู้จัดการทีมคนเก่าที่เพิ่งแยกทางกับทีมแมวดำเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมปีศาจแดง manchesterunited ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานแบบ exclusive ว่าสโมสรแฟรงก์เฟิร์ตทีมในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันได้บรรลุข้อตกลงทางวาจากับทีม manchesterunited เพื่อขอยืมตัวดอนนี่ ฟานเดอร์เบกนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์อายุ 26 ปีของทีมปีศาจแดงเรียบร้อยแล้วในสัญญายืมตัวในครั้งนี้เป็นการยืมตัวจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 และมีค่ายืมตัวด้วยแต่ยังไม่มีการเปิดเผยถึงตัวเลขของค่ายืมตัว นอกจากนี้ในสัญญายืมตัวมีเงื่อนไขไม่บังคับซื้อที่ 15 ล้านยูโรรวมอยู่ด้วย ซึ่งราคา 15 ล้านยูโรนี้เป็นราคาที่รวมค่า add-on แล้ว สัญญาของนักเตะจะหมดลงในปี 2025 สื่อ The Athletic UK ได้มีการรายงานข่าวนี้เช่นกัน และยังได้มีการรายงานเพิ่มเติมด้วยว่า นักเตะจะยังอยู่ซ้อมกับทีมปีศาจแดงต่อไป จนกระทั่งถึงวันที่ 1 มกราคมปี 2024 นักเตะถึงจะค่อยเดินทางไปประเทศเยอรมัน เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายเข้าร่วมทีมแฟรงก์เฟิร์ตอย่างเป็นทางการต่อไป ส่วนสื่อแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวยังได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกว่า เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มีทีมราอัลโซซีดัดทีมในลีกลาลิกาสเปน ทีมลอริยงทีมในลีกเอิงฝรั่งเศส และทีมเฟเนบาเช่ทีมในลีกประเทศตุรกี ได้ให้ความสนใจที่จะยืมตัวนักเตะรายนี้ แต่ท้ายที่สุดนักเตะก็ไม่ได้ออกจากทีมปีศาจแดง ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเอฟเวอร์ตัน เมื่อวานนี้สโมสรเอฟเวอร์ตันทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้มีการออกแถลงการประกาศว่า สโมสรเอฟเวอร์ตันจะมีการเลื่อนการใช้สนามแห่งใหม่ที่มีความจุ 52,000 ที่นั่งออกไป จากเดิมที่จะย้ายไปใช้สนามแห่งใหม่นี้ในช่วงปลายปี 2024 จะขอเลื่อนออกไปเป็นช่วงเปิดฤดูกาล 2025-2026 เลย ทั้งนี้โคลินชองผู้บริหารระดับสูงชั่วคราวของทีมเอฟเวอร์ตันได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อสกายสปอร์ตเพื่อขออธิบายเพิ่มเติมว่า อย่างแรกเลยสาเหตุที่เราขอเลื่อนไม่ใช่เป็นเพราะมีปัญหาสร้างสนามไม่เสร็จทันตามกำหนด แต่เราไม่อยากจะย้ายไปใช้สนามแห่งใหม่ในช่วงกลางฤดูกาลด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจ เรื่องของการขนส่ง และที่สำคัญการเลื่อนในครั้งนี้เป็นความคิดเห็นของแฟน ๆ ที่เราได้มีการสำรวจความคิดเห็นการย้ายสนามในครั้งล่าสุดของเรา ทั้งหมดนี้หมายความว่าฤดูกาลหน้า ฤดูกาล 2024-2025 จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเราที่กูดิสันพาร์ค และจะเป็นการปิดตำนานกูดิสันพาร์ค 134 ปี ที่เราได้ใช้สนามแห่งนี้เป็นเหมือนบ้านของพวกเรา เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ